เออเดี๋ยวนะ
สบายดีพี่น้อง มาเจอกับสาวเหนือกินแชบอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดี บ่
มื้อนี้วะ แกงหน่อไม้ จืนปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกเป็นโต
แล้วก็จะมีผักตามเคยนะตามเดิม
ผักกับ
ข้าวเหนียว
ขมกระเดา ผักหอมป้อม กับหอมบัวเด้อพี่น้องเด้อมามามากินนำกันแซ่บแซ่บ
ซีมมันก่อนเด้อ
ชิมไหม มื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดนั่นอีก
แซ่บ แซ่บคือมื้อนั้นเลย
แซ่บกับมันบ่
อืม
เผ็ดแล้วพอดีอะ
ตอนน้ำมันอันนี้น้ำมันอหย่าง
จำปลาแดกพี่น้อง แซ่บเลย
ข้าวเหนียวนี่เข้ามาหอมเนาะ
อยู่กันคนละบ้านพี่น้องตอนสวยจะได้มาหาเพิ่น
มาเจอกัน
ตอนแลงอยู่กันไผงานมัน
ปลาแดก เห็นบ่เห็นปลาแดกบ่
คนละบ้านกับบ้านติดกันพี่น้อง
ปลาแดกปลาขาว มันเผ็ดเนาะ เผ็ดทอดเผ็ดจืด
มาไหม
หนึ่งไข่
กินกันนะ อิ่มแล้ววะ
ไม่น้อย
แซ่บเนาะ ขาวขนาดนี้สิครับ
นี่ไปกินข้าวแล้วมันนะ
ไม่ได้ลวกเลย
เดี๋ยวเอาเส้นแซ่บก่อนเด้อ
จำเป๊ะจำเป๊ะ
อืม มือนี้ตอนผู้หญิงคำนะ มักเออแล้วสแกนมาแซ่บไปดี แซ่บไปแดก บักเผ็ด หอมป้อม บักไข่
เมื่อไหร่ก็ช่วยที่อันได้กินข้าว
บักบัว แซ่บ กินข้าวเช้ากับข้าวตอนสายก็จะเจอกันสองคน อันแต่ว่าเป็นตอนแรกก็จะมีแต่เพิ่นผู้เดียวเพราะว่าเราบ่ได้ไปเราไปว่าเราบ่ว่างก็ว่าแม่นเนาะ แล้วมีหยังก็สั่ง ฝากกดไลก์กดติดตามสาวเมืองเหนือกินแซ่บเนาะทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube
เรื่องกันคนมันยังบ่จื้อซ่องสาวเหนือกินแซ่บ
สาวเหนือกินแซ่บเด้อกดไลก์กดแชร์เพิ่นได้เป็นกำลังใจให้เด้จะได้คลิปใหม่ๆต่อไปให้เบิ่งดีสิมีคลิปใหม่ๆดีกว่านี้อีก
สะอ่อน
อันเป็นช่วงขั้นแรกของเราเนาะ แล้วว่า <coughs> แต่โทษ
พี่น้องเที่ยวก็เลยกระแสเที่ยวกดให้มันได้ฮอดพัน
แล้วพี่น้องหรือว่าผู้สมอยู่เบิ่งอยู่นะอย่างเฮากินอีหยังก็คอมเมนต์มาได้อิหยังมาได้ที่นะเฮากินให้เบิ่งได้หยังซี้นะ
อยากให้กินอย่างบอกเลยพี่น้องคอมเมนต์มาบอก
บอก เพราะว่ามันกินแต่บ่แล้วมันกินหยังบ่ออกว่าสิได้กินหยังแด่นอกจากที่ว่าตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บเท่านะที่เราเคยมักเป็นอาหารหลักๆของเราหั้นนะ แต่เราก็ขอกินกระดาวอันนี้หวานเป็นลมขมเป็นยากระดาวแท้แต่กระดาวนี่นะบ่ขม
ใครเพิ่นคอมเมนต์มายังให้ได้กินสิช่องให้ซื้อความสามารถ
เขาก็กินบ่ออกแล้วเขาจะกินหยังแด่เนาะ
อยาก ให้กินอย่างบอกมาเด้อพี่น้องเด้อ
เราขอฝากกับพี่กับน้องกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เพราะเป็นกำลังใจ
โต๊ะกินข้าว
ตอนสดแล้วว่าตอนเช้าหรือว่าตอนแลงที่เกิดคือว่า บ่แม่นหยังกินนะก็แกงหน่อไม้แกงปลาแดกปลาแดกอยู่ปลูกบ้านเราเองเนี่ยก็คือว่า นี่ อันที่เองนะจืดน่ะแซ่บไหมนี่เด้ มันจืดแล้วก็ใส่บักเขือหัวใส่บักเผ็ด
เอามาเล่น
แซ่บ บักเล่นบ่มักแล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าสิปิ้งสิหมกใส่ใบตองธรรมชาติบ้านเราก็ได้ เนาะ ผักเราก็บ่มีหยังนี่แหละเรามักนะมักกันพวกนั้นนี่ กระเดา ผักมันสิคล้ายเป็นสมุนไพร กินได้ก็ดีกินหลายคาคอ ฮะ
มีหอยก็เฮาบ่ฮู้เฮ็ดกินหอยควายนะ
เออมาลวกลวกแล้วก็แจ่วจุแซ่บี
ม หอยยัง2โลมันอยู่บ่
ป้าก็มาแต่มื้ออื่นเด้อ
ยัง2โลเนี่ย ซื้อมา5-7 โล เอาพวกมันจะยังกิน
ตอนนี้มีแต่บักเผ็ดแต่บ่มีปลาแดกเนี่ยเผ็ดเป็นละล่า ไปของข้าวคือเก่ามาสุดท้ายแล้วอะ มักแข้งอันนี้ ผักบัวนะต้นน้อยนะบ่ต้นใหญ่คือมื้อนั้นเนาะ
หอมบัวลาดอันนี้หอมบัวลาว มีหอมบัวลาวหอมบัวไทย ซีกแล้วพิม จับซีก มันไม่อย่างมีแต่อันนี้ก็พักกับหัวแล้วน้อง
แซ่บ
มักกระแทกแล้ว
เขากินแต่พวกคลิปนี้เขากินที่ผ่านมาหรือว่าคลิปมันเนี้ย เขาจะกินแต่สิ่งที่แบบเขาหมักนะ แต่พี่น้องอยากเห็นว่าอันนี้เด็ดก็นี่ดีก็นี่ก็ คอมเมนต์มาบอกว่าอะไรมี
คอมเมนต์มาเลย
แต่สำหรับเขาถือว่าอาหารก็คืออาหารหลักๆก็แซ่บแล้วเนาะเขาหมัก
หาลาว
สุดยอดเดี๋ยวข้าวเหนียวกับปลาแดกเลยนะอาหารลาวบ้านเฮานี่น่ะดิ แซ่บอีพ่ออีแม่เอาพากินแซ่บขนาด แซ่บครับ
อืม
แซ่บอยู่แล้ว
เลิศมาก
เผ็ดทอดเขาจะบอกกัดมันสิเผ็ดเป็นหน่วยเลย
หนูน่าจะไปซื้อแหนมเนืองมาสู้กิน
ก็ใจก็บ่อยากซื้ออยากเฮ็ดเองนะให้พี่น้องบ่มาเฮ็ดอยากกินแด่แต่ละมื้อซินะ ให้พี่น้องนะมันก็หนึ่งก็จะลดต้นทุนสองก็จะได้รู้รสชาติว่าปรุงเองประมาณเนี้ย
แหนมเนืองเขาเฮ็ดบ่เป็นเขาต้องซื้อเพิ่น
ซื้อแต่แหน่แล้วผักมาเฮ็ดสับเสื้อสร้างเอาผักที่เฮาหมักเอง
มันอยู่ในเมืองคุณพี่น้อง
แล้วก็ข้าวบ่ได้คือต้นของผักบัวเดี๋ยวซุ่มหมักแห้ง
ต้องไปซื้ออยู่ในเมือง เฮาอยู่นอกเมือง ซานเมือง
เขาก็อยู่ในกันในบ้าน ก็บ่เคยลงคลิปที่กินอย่างที่จักเทื่อ ไม่ว่าเป็นอย่างผ่านมาเป็นเขาบ่เว้ามันจะกินอย่างเดียว บ่ซ้อนกินบ่แซ่บแซ่บแล้วแบบว่า
เน้นกินนะพี่น้อง
ทั้งกินทั้งเว้ามันสมัครกันนะ
เราบ่ทันเก่ง
แม่บอกว่าเวลากินห้ามเว้า หนึ่งก็คือว่าอย่าน้ำลายฟงลงเนี่ย
พูดไม่ค่อยเก่ง
สองก็แบบว่าย่าบ่ได้กินสามก็ย่าบ่อิ่มแล้วก็เลยกินอย่างเดียวตอนนี้ก็ต่อไปก็สิมีคลิป ใหม่ก็สิมีกินแด่เว้าแด่ประมาณนี้นะเขาเว้าหยังบ่ได้เพราะว่าเขาเป็น แขกรับเชิญของเพิ่น
มันเดี๋ยวไปแล้วพี่น้องจังเรา มาอึตอมง่ายครับ
แขกรับเชิญก็เว้าเดียวตะกอกนะ
ที่หล่มปากอ่ะ ผักบ่เบิดก็ไว้กินมื้อหน้าพี่น้องบ่ได้ทิ่มเด้อบ่ได้ทิ่ม มียืนยันมีอันทิ่มจักอัน
ไม่อ้าย
แซ่บบ่ สำหรับคลิปนี้จะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อไปเจอกันคลิปหน้าขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อขอขอบอกขอบใจผู้ใดที่เข้ามาชมสุดมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเหนือกินแชบเด้อขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องในเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี